handyman แฟนฉัน เก่งจัง ช่างทำได้ ทำงานมาเหนื่อยๆ จะกลับเข้าบ้าน แต่เข้าไม่ได้ เคาะแทบตายคนข้างในก็ไม่ได้ยิน โอ้โหโถโถโถ แนะนำให้ติดกริ่งติ๊งหน่องดีกว่าครับ งานช่างยากๆ คือเรื่องง่ายของเขา handyman ช่างบาสวิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง ขั้นตอนที่ หนึ่ง สับเบรกเกอร์ตัดกระแสไฟฟ้า สอง ใช้สว่านเจาะรูที่ผนังพร้อมใส่พุกรอไว้ และประกอบหน้ากากกริ่งให้เรียบร้อย สาม เดินสายไฟจากตัวกริ่งเข้ามาในตัวบ้านเพื่อทำการติดตั้งลำโพงกริ่ง สี่ เจาะผนังด้านในพร้อมใส่พุกให้เรียบร้อยแล้วต่อสายไฟเข้ากับลำโพงกริ่ง จากนั้นก็ติดตั้งเข้ากับผนังภายในให้เรียบร้อย ห้า ลองทดสอบการใช้งานติ้งนองติ้งนองติ้งนอง เห็นไหมล่ะครับ ง่ายนิดเดียว จากนี้ไปไม่ว่าใครจะมาคุณก็รู้ได้ด้วยเสียงติ้งนองจำไว้นะครับ งานช่างยากๆคือเรื่องง่ายของเขา handyman